ครับกับยายสมครัวบ้านๆครับมื้อนี้สิมาเฮ็ด แกงไก่ ใส่หน่อไม้ส้มครับนี่ก็ได้มาจากตลาดครับไก่กับประมาณครึ่งโตหน่อไม้ส้มกับประมาณครึ่งกิโลครับ แนวสีปรุงก็มีพวกชูรส น้ำปลาปลาร้าครับ พวกเครื่องเทศก็มี พริกกระเทียมหอมแดงตะไคร้ ใบมะกรูดข่าครับผมแล้วก็ตามด้วย ใบแมงลักครับต้นหอมครับ เอามาติดตามเบิ่งนำกันครับ มาเริ่มตำพริกกันครับแนวสีตำใส่กันก็มีนี่กระเทียมกับพริกใส่ลงไปครับ หอมแดง แล้วก็มี ตะไคร้ซอยครับผม ประมาณ3หัวตำให้ละเอียด ครับนี่ก็ โขลกได้ที่แล้วครับผมก็พอละเอียดเกินไปครับเอาพอประมาณครับผม ครับนี่เราก็มาเริ่ม รวมเครื่องแกงกันครับผม ครับคั่วเครื่องแกงให้หอมครับผม ให้สุกพอประมาณ ได้ที่แล้วก็ใส่ไก่ลงไปครับ คั่วเครื่องไก่ใส่กับเครื่องแกงครับผม จังหวะที่เราคั่วไก่อยู่นี่เราก็ใส่ข่าครับแล้วก็ใบมะกรูดลงไปนำครับผม คั่ว จนสุกพุ่นละ แล้วเราค่อยมาปรุงรสกันครับ ครับนี่ก็คั่วไก่สุกแล้วครับนี่เรามาปรุงรสกันเลยครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยก็น้ำปลาร้าครับผม ประมาณทัพพีหนึ่งครับ ตามปริมาณของ ไก่ที่อยู่ในกระทะครับ เกลือหน่อไม้ส้มน้ำปลาครับ น้ำปลา ครึ่งทัพพีครับ ประมาณนั้นจะปรุงรสตามชอบนะครับผม ตามด้วยชูรส ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งครับ เอาค่อยมาชิมรสกันครับผมว่ามันเป็นจั่งใด ค่อยปรุงเพิ่มทีหลัง ใส่หน่อไม้ส้มแล้วกันครับผม ใส่หน่อไม้ส้มลงไปเลย นี่ก็ปรุงรสตามชอบเลยครับ ใส่หน่อไม้ส้มแล้วเราก็มาชิมเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าหน่อไม้ส้มเนี่ยมันจะมีรสเปรี้ยวครับผม หน่อไม้ส้มจั่งว่าน่ะ มันจะมีรสส้ม คนให้เข้ากัน ถ้าคนมักน้ำหลายก็เติมน้ำเลยครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าน้ำมันสิข้นแหน่จักหน่อยอยู่ครับ เผื่ออยากซดอยากหยังก็เติมน้ำลงไปครับ นี่เด้อ ใส่น้ำอยู่ครับผม เล็กน้อย ประมาณนี้ละ นี่ก็ต้มไก่กับหน่อไม้ส้มจนสุกแล้วครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ใส่ต้นหอมลงไป แล้วคนเข้ากัน ตามด้วยใบแมงลักครับผม สุดท้ายอีหลีใบแมงลัก นี่ก็เสร็จแล้วล่ะครับ เอามาเตรียมเสิร์ฟนำกันเลยครับ ตักเสิร์ฟได้แล้วครับ นี่ครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับ ของยายสมครัวบ้านๆ ครับ จะปรุงรสหยังถืกใจหมดแล้วครับผม เสิร์ฟได้แล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีเด้อครับผม สวัสดีครับ